สวัสดีครับทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ชา n e l ตัวเล็กเล่นกลางอีกครั้งครับวันนี้ต้นอ,อยู่กับพี่เนเน,น,นะครับเน่พิปิธน,นะครับโอเคก็วันนี้นะเป็นคล้ายๆวีล็อกก็แหละเดี๋ยวต้นจะมาเวิร์กอัพนะครับก็ผสมกันเนาะใช่ให้ต้นาพาพี่เน่ครับเล่นคาริสเซนิกสามท่านะครับรก็บอาจจะ4 4สักท่าละสามสี่เซตนะแล้วก็สลับกันพี่เน่ก็จะพาต้นเล่นเป็นเวทกล้ามหลังวันนี้เล่นเป็นคนละสามท่าคุยกันเวเรียบร้อยแล้ะ ก็จะเป็นสามท่าหลักที่เป็นท่าแนวคัวบใช่แนวฮัวผมแนวโรโรนะครับก็ไม่เคยเล่นทลิสนิกอันนี้เป็นครั้งแรกเลยบอกเลยว่าไม่เคยลองมาก่อนแต่ปกติพี่เอกก็ฮัวบฮัวบ้างฮัวบ้างแต่ว่าท่าที่แบบหลายแบบครับใช่ฮัวแบบฮิวแมนแฟลกหรือว่าท่าอะไรนะมัตโตอัพอย่างเงี้ยไม่เคยลองเพราะว่า ัวเจ็บววัวเจ็บวันนักกล้ามนี้โดนาที่อะไรหน่อยนี่ไม่ได้เจ็บเจ็บเจ็บวันนี้แมต้นแบบดูตัวเล็กไปเลยนะครับตัวเล็กเล่นกล้ามพี่ที่ไหนหนักมาหร่ตอนนี้ประมาณเก้าิดสูงเลยสูง175เจ่าต้นต้นเท่าไรส้ร้อยจสกโดแต่นักเจ็ดสองเจ็ดสามก็คลิปสนิกแหละมันก็ แนวแบบกล้ามเนื้อลินดีมันเทรนคนคนละกลุ่มมัดกล้ามเนื้อกันตอนนี้นี้ใช่ใช่จะเป็นแนวแบบฝึกนัはは uh? um> ่นหนักตัวเกินการพูอัพก็ยากใช่ใ่มันก็แล้วแต่เป้าหมายเหมือนผมก็แนวแบบจะเอากล้ามให้เยอะที่สุดอยากอยากร้อยโลเลยจริงๆแล้วอ่ะแต่เป็นกล้ามอใช่แต่ใช้เวลานานมากจากเก้าสิบเป็นร้อยเนี่ยคิดว่าแบบอีกห้าปีใช่ใช่ก็วันนี้น่าจะสนุกเพราะว่าน่าจะได้เห็นมุมมองใหม่ที่เวลาต้นเล่นพวกเครื่องแมชชีนอะไรเงี้ย ว่าต้นจะยกได้กี่โลนะครับมันน่าจะโหยากเลยส่วนพวกอัพก็จะเป็นอะไรที่ชาร์เลนสำหรับที่นี่พวกคลิปต่างๆเพราะตัวหนักใช่มันก็จะมีความได้เรียบและเสียเรียบคนละคนละเริร์นกันโอเคก็เดี๋ยวเอามาดูครับแชร์ความรู้ในมุมของบอดี้บิลดเดอร์ว่าเทรนต่างกันยังไงส่วนเทรนสนิกเนี่ยเขาใช้เทคนิคอะไรเดี๋ยวผมก็ไปปรับใช้กับกับในโปรแกรมของผมดูนะครับโอเคไปเดี๋ยวลุยกันเลยสำหรับท่าแรกนะครับอันนี้เป็นท่าของต้นก่อนก็คืออัพนั่นเอง กดไป<ะ>ตามต้น12ครั้งไปต้นก่อนเลยอันนี้ต้นจะพูพยายามพูให้ถึงอ,อกแล้วกันนะครับวันนี้เล่นเป็นแนวเอฟเซีนิดนึงเดี๋ยวเซฟเดี๋ยวเซฟเดี๋ยวต้นยกไม่ไหวเมื่อคืนปาร์ตี้มาไ <laughs> ตนมาบอกมันตีสอง สเนเลใช่ไหมใช่กริปจะแข็งแรงมากเหมือนส่วนใหญ่พี่จะถ่ายภาพพันไงแล้วก็เล่นเอาแบบให้มันโดนหลังเยอะอ๋อใช่ลองรู้ลองรู้ความัตแต่ก็ขึ้นขุดลงขุดอยู่นะดืนโหจะบาดลึกมาก จังหวะถ้าเล่นแบบเอาจริงเล่นให้เหนื่อยก็เล่นได้แต่ว่าขึ้นสุดลงสุดแล้วแบบควิสอะไรเงี้ยถ้าเล่นเอาจํานวนก็แบบไม่ต้องฟิวมากเอแล้วแต่แล้วแต่ปกตินี่พักนานปะถ้าถ้าเป็นเวทจริงเออันี้น่าจะมีคนอยากรูจริงๆไม่คนนานหนึ่งสองนาทีไม่แต่ละทกันวอร์กันใช่ไม่ครนานเพราะเพราะบางทีนี่ใต่เตียถ้าไม่ค่อยได้คาปอดไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ยอ๋อพูดถ้าคาช่วงไหนคาเยอะ จะรู้เลยปอดอะเสร็จแล้วแ๊ปเดียวแบบถึงก็ <โล S 2> ดี้ะ ใส่พิ่กจูมาปรับมาปรับตัวเล็กเล่นกลามโอ้โหนะครับกนาออ่ะาสวัสดีคับถ่ายไว้ก็ได้นะยช่ี่บ้านนำยูชูยูเซฟให้ I am an Anosan set Anosan Rose Salmon Panda 40อันนี้วอร์มเหรอครับวอร์ม ท่านี้จะเป็นท่าแมชชีนบาเบลโรคือโฟกัสง่ายกว่าการที่เราเล่น p r i v a t บาเบลโรเรียกว่าแรงต้านมันค่อนข้างจะคงที่แล้วก็เล่นง่ายลดความเสี่ยงด้วยบางทีคนเล่นบาเบลโรหนักๆเนี้ยน้ำหนักมันถ่ายไปได้น้ายเยอะเลยจะปวดหลังก็เพื่อนๆถ้าใครที่แบบบาเบลโรแล้วปวดหลังหรืออาการหลังไม่ค่อยดีแล้วอยากโฟกัสง่ายๆก็แนะนําแมชชีนบาเบลโรเลยวิธีการฝึกเหมือนกันเลยนะก็คือจับความกว้างประมาณช่วงหัวไหล่พับตัวประมาณ4ี่เพ้าสระ นะแล้วก็เชิดอกขึ้นหลังตรงแขนอกใช้ข้อศอกลากขึ้นมาดึงให้ชนหน้าท้องเลยนะครับจังหวะเปิดเปิดให้ตุดแขนแล้วดึงขึ้นมาครับแล้วนะอย่างนี้ก็ตามฟิวได้เลยพยายามน้ำหนักลงเต็มส้นเท้าสองข้างเลยนะครับไม่ไปด้านหน้าปลายเท้าไม่งั้นจะปวดเขาน้ำหนักถ่ายไปทางสะโพกเยอะจะเล่นเรามั่นคงลุยเฮ้ยไม่ชินเลยเอ่ะ เออเดี๋ยวไปชิมรับตัวไปเลยทึบเร็นง่ายอ่าถูกไหมตามฟิลเลยจะยืนแคบยืนกว้างวางฐานแน่นคี่เชิกอกขึ้นใช้ตอบึนงตามเปิดเิยที่สุดเลยเออเล่น bodybuilder จะแบบเล้นการยืดกล้ามเนื้อในมากที่สุดแล้วก็หดตัวใหมากที่สุดแต่ถ้าเราบีบแคบด้วยก็เข้าหลังด้านในด้วย ท่าบาเบโรเมื่อกี้บอมอัพนะครับบางทีถ้าเพื่อนๆไม่ชัวรในท่าสุดอย่าพื่นใส่หนักก่อนลองดูก่อนว่ามันเป็นยังไงโฟกัสยังไงเล่นยังไงให้ไม่เจ็บมันจะได้ไม่ไม,ไม่ไม่เจ็บก่อนอย่าไปตามคนอื่นเล่นเอาที่ตัวเองคือริ่งดีกว่า ที้าเราไปนะครับทีน่าไม่เคยเห็นคลิปแบบนี้นะดูคลิปมันแบบเฉียบขึ้น the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off. Find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all. I just gotta get through. I just gotta get through. I just gotta get through. Cause I feel like taking off. Find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all. I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not. Put up all my walls, i I'm not in the mood. If I cut myself off from the rest of the <laughs> world, I can feel it all if you're patient and so It can all be worth it. All the searching, pain is never really permanent. But damn, it hurts man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose. I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no to be far from anxiety, I need my space, I need my privacy, I need some silence please you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous. Is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and I've <coughs> <coughs> ใช่มันมีภูมิมจับที่แบบว่าอ,อ๋อความยาวแขนแต่ละคนไม่เหมือนกันออคืออย่างนี้บาร์มันจับได้ต่างกันอยู่ที่ช่วงแขนเหมือนถ้าเราอยากได้ปีกเยอะๆเราก็จับกว้างถูกไหมคราวนี้กว้างของแต่ละคนไม่เหมือนกันอาจจะอยู่ตรงนี้หรือบางคนแขนยาวกว้างมากแล้วก็จะมีคลิปที่แบบว่าหุนแล้วแต่ว่าจะงายมือคว่ำม,มือหรือมือขัอ้วก็ข้อดีคือต่ออด,ดใช่ใช่ สองร้อยสี่ก่อนแล้วกันถ้าท่าแรกท่าท่าแรกนี่เล่นได้หนักอยู่เจ็ดสิบกิโลเดี๋ยวนะมันน้ำหนักตัวผมไม่ใช่เหรอแต่ถ้ามาปั๊มไม่หลักแล้วสูงจัดใช่ปั๊มดี ได้อยู่ไหมได้อยู่ไม,ยไ,มไม่รู้ได้อยู่แบบว่าไม่ได้ลองไหมพี่ลองไหมลองอเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ทันดึงเลยเฮ้ยเลเชัดออกโอ้โหแน่นแน่นไม่นนอะไหล่่ห <c oughs> กัดฟันธ่์ I can hear the demons call when they do what they do And now I feel like taking off, find a place with a view The pain is never gonna stop if it's controlling you I know that time can heal it all, I just gotta get through I just gotta get through, I just gotta get through Cause I feel like taking off, find a place with a view The pain is never gonna stop if it's controlling you I know that time can heal it all, I just gotta get through Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls, cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient and soon. It can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn, it hurts, man. I could feel all of the turbulence, and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety I need my space, I need my privacy I need some silence, please, you're all too loud, you don't speak quietly Opinions violently thrown across every surface, it makes me nervous it's จะเป็นท่าเซตอาร์มและคุดดาวก็คือจะเล่นเป็นท่าจบของการฝึกหลังตลอดทีนนี้สายบอด y ี้บิลดเดอร์ก็จะเน้นวอลลุม่ม15-20ครั้งเน้นปัมป๊มๆเอาเพราะส่วนใหญ่พวกท่านี้เป็นท่าไอโซเลชันมัสโคแล้วก็จะโดนปีอย่างเดียว mm hmm. จะไม่เล่นหนักแล้วส่วนใหญ่ท่าท้ายๆเนี่ยบิลเดอร์จะ เล่นวอลลุ่ม15ครั้ง12ครั้ง20ครั้งแล้วหนักๆน,นี้จะไปเล่นในท่าแรกๆมันจะจับกว้างกว่าช่วงหัวไหล่นิดนึงนะครับโน้มตัวบนหน้าเกียงประมาณสีเ้าองศาใช้ข้อต่อเดียวก็คือหัวไหล่ของเราดึงเข้ามาประมาณคือเชิดหน้าขึ้นตลอดสิ่งที่เปิดก็คือปีกยืดอกไปให้สุดดึงเก็บขึข้นามา,าช,ะชะ้าช้า Play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. Yeah. I'll be the best above all the rest, put me to the test. Yeah. Expect nothing less, you check as I'm chest. What's happening next? Yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson. He got a new engine from pen. it's a blessing. New focus, no guessing. Just bold and obsession, all in his possession. You got the retention. I'll leave an impression and take a redemption. Just kill no discretion. Your mind is a weapon. 11 11, it's time for progression. Oh, you could try to play, but you never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Hands stained from the people who deceive me Muddy hands break through the chains, go free me People like sheep move feet, hurt it easy You don't wanna be fast asleep when they scheme me Better stand tall, ready for a fight, believe me When they try the chains, you can say no, free me so he's been looking for somebody who could save him. Instead of searching inside for what they gave him, a strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying okay, on pace, running the race. Life is a chase. I don't want a place. I wanna be first. Work till it hurts. Dehydrated, thirst till I'm in a hearse. High ambitions in the right mind can take you so far. It's like you. Okay,ทุกคนก็วันนี้นะครับเทรนมันมากนะครับแล้วก็เป็น ประสบการณ์ที่ต้นไม่ค่อยได้เจออะไระการเล่นเวทเทรนนิ่งเพราะว่าปกติเราออก็จะเป็นสายค mm hmm. าลิเทนิกนะครับได้เอ mm ็กซ์ไซท์ที่มันแบบที่มันโดนกล้ามเลยที่บางทีถ้าเราจะโฟกัสแยกเป็นส่วนๆคาลิเทนิกมันทําไม่ได้แบบสมมติเราเล่นพูอัพเนี้ยมันก็จะคอมพลค์ไปเลยเออแล้วนี้ต้นอ,อยากรู้ว่าถ้าเป็นสายเวทเทรนนิ่งเนี้ยการกินเยอะมากไหมปกติที่เนยกินเลยกินเยอะมากไหม พี่ว่าในมุมพี่คือทุกสายต้องกินเยอะอยู่แล้วอะ่ะยิ่งต้นหะน่อล่างกายน่ะถาม่าสองชั่วโมงที่คุยกันยายก็ต้องเยอะแต่เยอะในที่เนี้ยเราไม่อยากได้แฟตเยอะเนเกินไปมีให้พอมันเฮลตี้ผู้ชายก็สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ผู้หญิงก็อาจจะยี่สิบห้ายี่สิบหรือประมาณเกือบเกือบสามสิบให้มันอยู่ในเกณฑ์ที่เฮลตี้แบบเนี้ยเราก็มาประมาณตัวอีกทีว่าเราควรจะกินเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆจนกว่าร่างกายมันจะแบบเฮ้ยเริ่มเก็บแฟตเยอะแล้วนะอันนี้เราจะรู้ได้ว่า,านี้เยอะไปแล้ว เลยเลยถามว่าถ้าเป็นผมกินก็พยายามจะกินให้เยอะที่สุดเพราะว่าเชื่อว่ากินเยอะ <Right. S 1> เวลามันเล่นใช่โดยเฉพาะแป้งไม่ต้องไปกลัวว่ากินแป้งมากกว่าโปรตีนอีกบทีกินแป้งเข้า แบบสุกนะคือแบบเกือบโลเลยแคเไ็นสามวันเองเพราะว่าอะไรเพราะเวลาเรามาเล่นเราใช้พลังงานเยอะเราต้องเอาแป้งพลังงานหลักนี่แหละมาใช้เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าแต่นี้อาจจะเป็นมีกล้ามเนื้อเยอะแล้วกินกินแป้งเยอะขนาดนี้เลยอ้วนยากแต่ถ้าเป็นมือใหม่ก็ต้องลองลองเรียนรู้กับร่างกายของตัวเองดูว่าว่าเรากินแป้งเยอะแล้วมันวอมเร็วอ้วนเร็วน้ำหนักขึ้นเร็วที่เราก็ลดปริมาณแป้งลงหน่อยก็ไปเน้นโปรตีน ก็แต่ละคนมันบอกอยากว่าจะแบบเยอะแค่ไหน,น<ม>แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็คงหมีกลไกตรงแคลรี่อินแคลรี่เอาตรงเบสิคพื้นฐานอย่างนี้ได้ก็ลองปรับดูครับกินเยอะแหละออกลังกายกินให้เยอะอย่าใช้คอนเซ็ปต์ที่ว่ากินน้อยเพื่อให้ wide, หลีนไวออกหนักหรือว่ากินน้อยแบบเดี๋ยวกอ้ว,วนอะไรอย่างี้ไม่งั้นคุณจะอยู่ใน,นกลไกตรงนี้ไปอีกงานหันมาโฟกัสเรื่องอาหารเป็นคอมเมน์ดีกว่าไหมว่าในแต่ละท่าคุณฝึกได้หนักขึ้นในแต่ละท่าหรือย,ยงัง แชรเล่นตัวเองเหมือนต้นเคยวัดสิบครั้งเงี้ยปีหน้ากูจะต้อง2ี่สิบได้ถ้ามีมีเป้าหมายเสร็จตรงนี้มันจะเคลียร์มากเลยเพราะในเมื mm ่อร่างกายยุได้หนักขึ้นจานวนมากขึ้นแล้วอ่ะมันต้องแข็งแรงขึ้นอยู่แล้วใช่โยังไงก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกได้ว่าเรามาถูกทางแล้วโปรตินพี่เนยก็ไม่ได้นับแถวไปป่ะไม่ได้นับแถวไม่เอาจริงไม่เคยนับเลยก็ไครับเหมือนกันยกเว้นตอนแข่งนะ ก็ไม่เคยนับเพราะว่ามันปกติก็วันนี้ก็สีเนี้ยหรเออขนาดเราเป็นนักก้ามเองเรายังใช่เรายังไม่นับเลยใช่เพราะว่าสใหญ่จะ็นคนมาถามตัวน้าที่แบบผมไปคานวณ t ีอีมามันได้เท่านี้ผมต้องกินเท่านี้ได้ไหมเรื่องแบบบางทีก็สงสัยก็แบบถ้ามันสตรีกขนาดนั้นมันคงแบบอยู่แบบนี้ไม่ได้นาน ก็มีความรวยก็ดีเพราะว่าถามว่าถ้าเราพอกะกะได้ว่าอันนี้เป็นแหล่งครับแหล่งโปรตีนแหล่งไขว่าอะไรคืออะไรใช่พอประมาณเองได้สัดส่วนพอจะแบบอ่าประมาณเอาเฉลี่ยต่อวคก่อนเดือนแล้วกันแต่ว่าแบบต้องต้องมีความรู้ตรงนี้ต้องมีเลยไม่ใช่ว่ากินไขมันแล้วเอาทั้งโอลิฟออลเอาทั้งถั่วถั่วเจ็ดสีเอาทุกอย่างมารวมกันอะกลายเป็นโปรตีนแปดตัแหมดเลยใช่มันก็ไม่ได้โอเคก็วันนี้ น่าจะได้ความรู้กันไปนะสำหรับการเอ็กซ์ไซส์ทั้งกรูเเทรนิ่กันก็นก,กรูเทคนิคถ้าใครที่มีโอกาสได้เข้ามายิมอะไรเงี้ยสำหรับคนที่ติดตามต้น,นก็สามารถที่จะเอาท่าที่เห็นกในคลิปที่เนีสอนเนี่ยไปพ่นแปรดปบใช้ได้นะครับก็วันนี้สนุกมา,มากนะครับพีนีขอบคุณมากที่ที่มาร่วมคลิปนะครับในวันนี้ครับก็ต้องคิดว่า คนที่ฟอลโล่ต้นอะปกฟอลโล่พี่เนยอยู่แล้วนะเมย์ฟิตนะลืมฟอลโล่ต้นต้นฟิตด้วยนะครับกับเนยคลิปสนิกเดียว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 ตัวเล็กตัวเล็กลินนะครับสลับสลับโอเคครับก็ขอบคุณมากนะที่ติดตามรับชมนะคลิปนี้ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อการเปิดการแจ้งเตือนเวลาที่ต้นละคลิปใหม่ทุกคนจะได้ไม่พลาดกันแล้วก็ถ้าใครสนใจการออกกำลังกายแนวคลิปสนิกก็ สมัครเปเนอร์ชิกเข้ามาได้เที่ยวเคเอินเตอร์เพลย์เบอร์ชิกนะครับเป็นระบบสมาชิกพิเศษที่ต้นทำขึ้นมาให้เพียง100บาทต,ต่อเดือนนะทุกคนจะได้ดูลิปแบบ follow along นะที่เปิดแล้วก็ทำตามได้เลยนะครับมีเลเวลหนึ่งเลเวลสอเลเวลาเรียงจากง่ายไปยากนะแล้วก็ฝึก follow along ทำตามได้ง่ายมากๆนะครับแล้วนะก็มีคนเปลี่ยนแปลงหุ่นกันไปเยอะพอสมควรแล้วนะก็ วันนี้คลิปนี้ยาวพอสมควรแล้วนะครับก็ so, ไว้ถ้าโอกาสหน้าทำมีอีกก็จะมาคอลแลบอีกมาครับเจอพี่เมียอะไรอย่างงี้ก็สนุกดีนะครับเป็นการเหมือนขยายวงการนะเนาะได้แบบว่าเออรู้จักกันมีไอเดียกันแล้วก็ขอนมากนะครับเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะครับ <c oughs> แล้วก็อยา<ด>กให้ต้นทำคลิปไหนเอามาคอมเมนต์มาที่ด้านล <c oughs> ่างคลิปนี้ได้เลยเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ